ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษา แพทย์ชั้นปีที่หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ปารเมศ เทียนนิมิตร ผู้ช่วยคณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องเรียนชั้น สี่ อาคารราชนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่